เหมือนรถถังก็พูดเปรยๆออกมาแล้วนะครับว่าไฟล่าสุดที่ตัวเองชกเนี่ยจะได้ประมาณสัก สิบห้า ล้านครับซึ่งมันก็มากกว่า สิบ ล้านนะแล้วก็ตรงกับสิ่งที่บอสชาตรีครับออกมาให้สัมภาษณ์เหมือนกัน
มากกว่า สิบ ล้านบาทแค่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 จะบอกนั้นแต่มากกว่าเยอะนะ ใช่มากกว่ามากกว่าเยอะโอเคแต่ครับถังเจ็บจริง ๆ ไม่ต้องบอกให้แฟนๆแฟนบอกว่าเขากลัว ไม่กลัวกลัวใครเขาเป็นซูเปอร์สตาร์อยู่แล้ว
ว่ารถถังเขาจะหนีทำไมนะครับถ้าเขาชกเนี่ยเขาจะได้ค่าตัวประมาณสักมากกว่าไฟก่อนสิหรือว่ามากกว่าซุปเปอร์เล็กซะอีกเพราะฉะนั้นแล้วเขาไม่จำเป็นต้องหนีครับเพราะว่าถ้าแพ้ยังไงก็รวยนะครับจริงๆถ้าแพ้แล้วโดนด่งโดนด่าอะไรทุกสิ่งทุกอย่างเนาะก็ผมว่าไม่มีปัญหาอะไรแล้วสำหรับรถถังนะครับก็แพ้ได้ชนะได้เหมือนกันน่าจะยอมรับได้ในจุดนี้นะครับแล้วก็สำคัญครับอย่างที่บอกรถถังโพสต์เหมือนจะมีข่าวดีครับโพสต์ออกมาแบบนี้ก็ถือว่าเป็นที่น่าชื่นใจแล้วครับสำหรับแฟนหมัดมวยครับรถถังบอกว่าเจอกันเร็วๆนี้ครับนี่ครับโพสต์ครับแล้วก็แฮชแท็กกับคุณชาตรีบอกว่ามีความสุขกับชาตรีศิษย์ยอดธงครอบครัวที่ดีพร้อมจับมือแล้วไปด้วยกันครับขอบคุณแล้วพบกันเร็วๆนี้ครับโอ้โหก็ถือว่าน่าดูน่าชมเลยครับคาดเดาคู่ชกของรถถังหน่อยเป็นไงครับจริงๆว่าในเรื่องของรถถังจิตเมืองนนท์เนี่ย เห็นแวบๆอันนี้แวบๆเลยนะไม่รู้อันนี้ผมมโนไปเองหรือเปล่านะครับคนแรกที่ถ้าเป็นเซอร์ไพรส์เลยน่าจะเป็นไมกี้มูซูเมกี้ครับรถถังอาจจะได้เจอกับแชมป์โลกปล้ำจับล็อกรุ่นฟลายเวทแต่ยังไม่รู้ว่าเป็นกติกาอะไรกติกาคิกบ็อกซิ่งหรือเปล่านะครับถ้าคิกบ็อกซิ่งก็อาจจะได้ลุ้นไหมว่าไมกี้เนี่ยจะไปซ้อมมายังไงหรือว่าจะเป็นกติกาพิเศษเหมือนตอนต่อยกับดูมิเทสจอห์นสันเนาะยกแรกยกสองเนี่ยอาจจะเป็นกติกามวยไทยนะครับหรือว่าเล่นสลับกันไปคนละยกนะครับกติกามวยไทยยกแรกกติกาคิกบ็อกซิ่งนะครับกติกาปล้ำจับล็อกเนี่ยเอามารวมๆกันผสมกันหมดเลยหรือว่าจะเป็นกติกามวยสากลในยกที่หนึ่งแล้วก็ยกที่สองเนี่ยเป็นปล้ำจับล็อกอ่าแล้วก็ยกที่สามค่อยเป็นมวยไทยอันนี้ก็ต้องไปรอดูเลยครับแต่เห็นแวบๆนะเหมือนมีเพจเพจหนึ่งนะแต่อาจจะไม่ใช่ก็ได้นะครับอาจจะเป็นรถถังขึ้นรายการวันเดียวกันกับไมกี้ก็ได้นะครับไมกี้อาจจะป้องกันแชมป์โลกนะครับรถถังก็อาจจะป้องกันเหมือนกันซึ่งมันก็น่าดูน่าชมนะครับแล้วก็รถถังจะป้องกันแชมป์โลกกับใครล่ะครับ ถ้าเป็นป้องกันแชมป์โลกเลยตามอันดับนักกีฬานะครับรถถังก็น่าจะต้องป้องกันแชมป์มวยไทยรุ่นฟลายเวทกับทางจาคอบสมิธอีกครั้งไหมน่าจะเป็นไปไม่ได้หรือว่าจะเป็นเด็ดดวงเล็กทีเด็ดเก้าเก้าเลยนะครับหรือว่าจะเป็นเด็ดดวงเล็กทีเด็ดเก้าเก้าเลยนะครับหรือไม่ก็รถถังปล่อยน้ำหนักนะครับขึ้นไปชกกับโจนาธานแฮกเกอร์ตี้ซึ่งตรงนี้ผมว่าเป็นซุปเปอร์เล็กนะครับที่น่าจะได้ชกก่อนเนาะเห็นบอสชาตรีก็โพสต์เหมือนกับว่าคู่นี้ซุปเปอร์เล็กกับแฮกเกอร์ตี้เนี่ยเป็นคู่ที่คนอยากดูมากที่สุดนะครับน่าจะไม่ได้เหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นเราก็ต้องรอดูแล้วครับว่าจะเป็นเจอกับใครแฟนมวยมองยังไงครับเจอใครดีครับ ผมทิ้ง choice เลยนะครับ choice ก็คือเด็ดดวงเล็กทีเด็ดเก้าเก้าครับพอเด็ดดวงเล็กช่วงนี้เองก็เงียบเหมือนกันนะครับหรือว่าจะเป็นไมกี้ครับอ่าสอง choice แล้วนะครับหรือว่าจะเป็นโจนาธานแฮกเกอร์ตี้ครับนี่ครับสาม choice แล้วก็ choice ที่สี่เนี่ยคิดไม่ออกจริงๆน่าจะเป็นตัวละครลับตัวละครลับคนนั้นแมนพายนะครับตัวละครตัวเซอร์ไพรส์จัดมาแบบนี้ก็มีนะครับบางทีสำหรับรายการ ONE ครับ